ส่งงานครับ Accord G8 2.0 นะฮะ คันนี้เข้ามาจัดโปร 5,000 นะฮะ จูนกล่องหลัก ใช้งานน้ำมัน E20 นะฮะ ก็ ล้อ 18 นะครับ คันนี้เป็นงานแก้ remap จากที่อื่นด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไงนะครับ แตกต่างชัดเจน แน่นอนนะครับ ปรับรอบช่วยเรื่องตัวสั่นเรียบร้อยนะฮะ G8 2.0 นะฮะ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานด้วยนะครับ ช่วยเรื่องตัวสั่นด้วยนะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AFI แบรนด์ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะคันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Speed test ฮะ เปิดแอร์เกียร์ดีโหลดจริงทุกอย่างนะครับ G8 2.0 ล้อ 18 ท่อเดิมนะฮะ น้ำมัน E20 ทำไมลอกเขาค้าง โอเค ส่งงานครับ